เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้คลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วน stream แล้วก็จะลง stream ประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลา1 ทุ่มจนถึง2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator 99 ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator 99 ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณ1ทุ่มครึ่งจนถึง2ทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TSR ครับผมวันนี้ด้วยเกม Roblox กับแบบ Toilet Tower Defense ครับผม ซึ่งวันนี้ก็ผมไม่มีอะไรทำมากใช่ไหมแต่ว่าจริงๆ คือตอนเนี้ยก็มีคลิป challenge นะครับผม เย้ <laughs> ซึ่ง challenge ก็คือก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ ซึ่งอันเนี้ยผมถ่ายพวกในวันอาทิตย์ที่แล้วเนาะซึ่งก็อันนี้ผมอัดคลิปในคอมใช่ไหมใช่ครับผมเพราะว่าซึ่งอันนี้ที่ผมอัดในมือถือใช่ไหม ก็จะมีตัวอะไรบ้างก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมตัดช่วงประมาณ ในวันอาทิตย์ก่อนนั้นได้เลยนะครับผมไปกันเลย ตอนนี้อยู่ใน PC แล้วนะครับผมเพราะว่าซึ่งมันเป็นคอมห้องยูโซนะครับผมไม่ใช่คอมเราเนาะเพราะว่าคอมโน้ตบุ๊กก็ยังติด Auto Manage Repair อยู่นะ ซึ่งขอโทษด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวดูใน unit ก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็อย่างแรกก็คือ Katana Speaker Woman ที่ผมชอบที่สุดในโลกเลยนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Shotgun Cameraman Shotgun Cameraman ผมก็เอาไปด้วยนะซึ่งอันนี้ผมจะหยิบไปด้วย Spray Speakerman ก็เอาไปด้วยนะครับผมเพราะว่าราคาประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 100 ใช่ไหมแล้วก็Minigun Camerawoman ก็ผมเอาไปด้วยนะครับผมอย่างสุดท้ายก็ไม่ท้ายสุด ก็น่าจะเป็นตัว Dark Speakerman นั่นเอง ซึ่ง ผมก็จะเอาไปด้วย ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มด่านพวก Palm Paradise ก่อนก็แล้วกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะโหวต hard ด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมตัดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมตอนต้นเกมนะครับ มาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมโหวต hard ไปที่เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าถ้าผมโหวต Nightmare คืออันเนี้ยน่าจะยุ่งยากเกินไปนะครับผมวาบูเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะวาง Dark Speakerman ก่อนก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็กด auto skip ด้วยต้องพยายามหน่อยนะครับผมก็เผื่อใช้เวลานานนะครับผมอ่ะคือตัว Dark Speakerman ก็น่าจะเป็นตัวต้นเกมเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ ก่อนที่จะ wave ที่ 2 เดี๋ยวผมวาง Shotgun Cameraman ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ถือแล้วมาวางเลย Shotgun Cameraman ผมชอบที่สุดในโลกแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด sound effect แป๊บนึงคือให้มันเป็นจริงเถอะจะได้แบบเล่นนานๆด้วยนะครับผมก็ตามนั้นกันนะ แล้วก็เจอตัวนี้ด้วยแต่ว่า Shotgun Cameraman คืออันนี้ผมชอบตัวนี้มากเลยนะ คือแต่ว่าจริงๆส่วนผมก็ชอบไอ้พวกไอ้ Katana Speaker Woman มากกว่าเดี๋ยวผมวาง Minigun Camerawoman แล้ว ถึงเวลาออกโรงตามนั้นกันนะ <laughs> บอกเลยว่าสามัคคีชุมนุมมาก ระหว่างรอที่ wave ที่ 4 ก็เดี๋ยวผมจะวาง Katana Speaker Woman ดีกว่านะครับผมตัวที่ผมชอบที่สุด ลุยเลย ครบทั้ง 5 ก่อนแล้วก็ Spare Speaker Man ด้วย วางยกก่อนเมื่อกี้กระตุกขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเจอสถานการณ์การกระตุกเกิดขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับผมมันเป็นเพราะ PC นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต screenshot แป๊บนึงนะครับผมยิ้มบอกเลยว่า challenge ครั้งแรก สนุกไหมก็ ถ้าเกิดว่าถ้าอยากทำ challenge อีกก็ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผมตอนนี้คืออันเนี้ยผมอัปเกรดอันเนี้ยเยอะมากคือเยอะแต่ละตัวเลยเดี๋ยวผมอัปเกรด Shotgun Cameraman ก่อนอย่างแรกเลย ซึ่งอันเนี้ย ตอนนี้ถึงไปที่7แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรทำก็เดี๋ยวผมจะนั่งเล่น speed ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆไออัปเกรดก็ใช้เวลานานมากเลยนะครับผมก็กว่าจะอัปเกรดเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเล่น speed แป๊บนึงนะครับผมไปกันเลย
The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
You've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you've hit your fury and kept it in. But it's time now, you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire, burn. A thirst and desire, you transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn. A thirst and desire, you transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. They get you down, but you Get up, they let you drown, but you don't stop.
ตอนนี้ผมถึงเวที10แล้วนะครับผมโอ้โห <laughs> โดนระเบิดตี stun หมู่ไปแล้ว เมื่อกี้คือผมอัปเก็บเกือบทุกตัวแล้วนะครับผม <laughs> เพราะว่า คือมันติด stun โอ้แขนมันกระตุกด้วยนะครับผมไม่ต้อง คือเอาตรงนะ คือเดี๋ยวผมจะวางเพิ่มด้วยนะอ่ะอัพ Katana Speaker Woman แต่ว่า คือ จะว่าไปไอ้เครื่องดูดฝุ่น toilet มันจะหลุดไหมเนี่ย ขอภาวนาไม่หลุดดีกว่านะ โอ้โห <laughs> คือจากการเสร็จแล้วไม่พอเจอพวกบอส toilet อีก โอ้โหการ์ดแก๊ส toilet อีกแล้ว <laughs> ไม่ถึงไอ้เจ้าตัว Giant Glass Toilet นี่แหละ เออ นั่นแหละ เออ ไม่รู้จะ โอ้โห ติด stun เชื่อไหมครับ เพราะว่ามันจะมีตัวหลุดแน่นอน โอ้โห เคลื่อนดูดฝุ่นมาอีกรายหนึ่ง โอ้โห <laughs> ตอนนี้ถึงเวที2แล้ว เมื่อกี้ผมกด auto skip ดีแล้ว เออ อย่างน้อยก็โอเค <laughs> จะว่าไปจะรอดไหมเนี่ย อ่ะ จัดการมัน โอ้โห กระตุกแถมด้วย เออ หลุดหลุดหลุด โอ้โห ตอนนี้ถึงเวที3แล้ว เมื่อกี้อ่ะยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย อันเนี้ยไม่เพิ่มแล้ว โอ้โห คือจากการบอสเสร็จหรือเปล่า น่าจะยากแหละ เออ ไอมันตีปุ๊บมันมีตัวหลุดบ้าง ขอให้เคลียร์ หลุด เอ้ย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เอาฟันหนึ่งได้ เออ อย่างน้อยก็จัดการได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมอัพเวลตังก่อน เออ เดี๋ยวผมตายอีกทีก็แล้วกันนะครับผม กว่าที่จะวาง ให้เสร็จก็แล้วกันนะครับผม เจอกันในที่เวที30ก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมถึงเวที30แล้วนะครับผม ตอนเนี้ย ผมเกือบอัปเกรดไอ้พวกเวลตันพวก Katana Speaker Woman ตัวที่2แล้ว ตอนนี้ผมวางยกกลุ่มไปแล้วนะครับผม เออ แต่ว่าจะว่าไปไอ้ Speaker Man คือเนี้ย เพราะว่ามันไม่เหมาะกับการไอ้ที่เล่นพวกท้ายเกมด้วยนะ เพราะว่า Katana Speaker Woman น่าจะท้ายเกมมากกว่า แต่ว่าต้องมีตัวประมาณยกกองด้วย โอ้โห ถือว่าเยอะอยู่มากเลยนะ คือ Shotgun Cameraman ก็ด้วย เออ คือวางทุกตัว ตอนท้ายเกมได้ เออ ก็ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็ ตอนนี้ถึงเวที31แล้ว ตอนนี้คือรวมกลุ่มอีกแล้ว <laughs> รวมกลุ่มอีกแล้วรอบ2เมื่อกี้กระตุกด้วยนะครับผม คือแต่จริงๆคือนะ ผมก็ยังทนได้อยู่นะ เมื่อกี้ Airplay Toilet ไม่รอด เออ เรียบร้อย ส่วนไอ้ตัวเนี้ย เออหวังว่าจะไม่ติด โอเค ไม่ติด stun ก็ดีอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ขึ้นดุผลมาอีก แล้วก็ติด stun เออ ติด stun ไว้ตรงนี้ เออ ตอนนี้ถึงเวที33แล้ว เดี๋ยวต้องพยายามให้ผ่านก็แล้วกันนะครับผม ถ้ามีตัวหลุดเผื่อเนี่ย เพราะว่าน่าจะผ่านได้ เออ ซึ่งไม่ต้องกังวลไปนะครับผม ตอนนี้วาง Shotgun Cameraman ดีกว่านะครับผม เรียบร้อยพูดยังไม่ทันขับคำ มีตัวหลุด <laughs> ไม่เป็นไร ถึงแม้อย่างน้อยก็อ้อมฝั่งหนึ่งก็ยังได้อยู่ เออ อัปเกรดให้ทุกตัวก่อน จะว่าไปมันก็ไหวอยู่นะสำหรับผมอะคือทำ challenge อยู่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมก็ มันเป็นที่ตัวเองได้นะครับผมตอนนี้ผมถึงไปที่38แล้วนะครับผมตอนเนี้ยคือน่าจะชิลแล้วแหละแต่ว่าจริงๆอะถ้ามีตัวหลุดคืออันเนี้ยตอนนี้สถานการณ์เกิดขึ้นก็คือเจอ2ตัวเข้าไป <laughs> ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ไอ้เจ้าตัว อะไรสักอย่างอะTV Duo Call Toilet ถ้าจำไม่ผิดนะเคยเจอไปแล้วอ่ะตั้งแต่ตอนที่เล่นส่วนอ้อมฟันหนึ่งมาแล้ว ต้องเคลียร์จากการบ้านแหละตอนนี้ถึงเวที39แล้วคือมันมีตัวหลุดเยอะมาก ต้องขออนุญาตหยุด auto skip ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมีตัวหลุดถ้ามันหลุดไปอ่ะ เสียเลือดฟรีเลยอ่ะyou lost ได้นะผมว่าต้องหยุด auto skip ตัวนี้แหละ เพราะว่าอาจจะใช้เวลานานเนาะขออนุญาตเล่น speed แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมตัดช่วง wave ที่50ก็พอนะครับผมอ่ะไปกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมเล่น speed ก่อน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting.
ตอนนี้ผมถึง wave ที่50แล้วนะครับผมตอนนี้มีตัวหลุดประมาณ2-3ตัวก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็อ่ะถึงแม้ว่าถึง wave ที่สุดท้ายก็จริงครับดูสิ่งที่เจอ ตัวเดิมอีกแล้ว แล้วก็ตัวระเบิด โอ้โห ตัวระเบิด จะว่าไปคืออันเนี้ย เพราะว่าจริงๆ โอ้โห โดนติด stun ทั้งหมู่เลย ตัว G ร่าง 3.0 มาแล้ว เออ ไอตัว G เหลี่ยม มา เตรียมพร้อมออกกูเลย ไอบอสโทเรส 3.0 คืออันเนี้ยผมว่าน่าจะดับหวังไปมั้ง ถ้ามันความหวังคืออันเนี้ย น่าจะมีอ้อมฝั่งหนึ่ง ผมว่าจริงๆ น่าจะจัดการได้นะมา minigun turret เรียบร้อย เมื่อกี้คือบอสโทเรส 3.0 คืออันเนี้ย น่าจะได้เปล่า ขอให้ตัวเย่ขอให้ตัวเย่ขอให้ตัวเย่มันไม่ตุยเย่อะคือมันซ้อมพวก mutant 2.0 อยู่อ่ะ น่าเสียดายอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยอ้อมฝั่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม โอเค มันอ้อมฝั่งหนึ่งแล้ว มา ปิดฉากเลย มาตุยเย่ไปซะ นี่แหละ โอ้โห ติด stun ไปแล้วหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งก็รอด เออ ติด stun จากอาการนี้ได้ ตอนนี้ชนะแล้ว เราสามารถเจ้าตัวที่เงินถูกที่สุดก็จากการที่เรียบร้อยนะครับผม ใช้เวลาประมาณ 26 นาที 57 วิอ่ะ คือถ้าไม่กด skip คืออันนี้ถือว่าดีอยู่แล้วเนาะ เออ ถือว่าผ่านได้เลยอ่ะ เออ แต่ว่า Nightmare คืออันเนี้ยไม่ต้องผ่านนะ เน้นแค่ระดับ hard ก็พอ ซึ่งมันต้องกดหยุด auto skip ก่อนอ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้ดีกว่านะครับผม ไปกันเลย อาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าคอม PC มันช้า ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ challenge วันนี้นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าคือสนุกมากเลยนะครับผม เพราะว่าจริงๆ คือแนะนำเลยนะครับผม คือใช้เจ้าตัว Katana Speaker Woman ในตอนต้นเกมนะครับผม หรือจะเป็น Shotgun Cameraman ก็ได้ครับผมซึ่งส่วนผมผมชอบ Katana Speaker Woman มากกว่า เพราะว่าตัวต้นเกมคือที่ดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าจริงๆ คืออันเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นพวกตัวเริ่มต้นเกมหรือกลางเกมก็ตามนะครับผม แต่ว่าท้ายเกมคือมันต้องวางประมาณหลายตัวก่อนนะครับผมวางตัวเดียวคือไปไม่รอดนะครับผม หรือว่าจะเป็นใช้ตัวอื่นๆก็ได้นะครับผมก็จะเป็นพวกอัปเกรด Titan Cameraman หรืออัปเกรด Titan Speakerman ได้เหมือนกันนะครับผมก็แนะนำไปใช้นะครับผม ส่วนที่ผมไม่แนะนำก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ย Space Speakerman ก็ไม่แนะนำให้มาใช้ก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวต้นเกมก็จริงอะแต่ว่าข้อเสียเพราะว่าเป็น cooldown นี่แหละก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนเจ้าตัว Dark Speaker Man ก็อันเนี้ยตัวนี้เป็นตัวตำนานเลยนะครับผมที่เป็นตัวต้นเกมแต่ตอนเนี้ยคือมีคนใช้เจ้าตัว Katana Speaker Woman Shotgun Cameraman และก็ Green Laser Cameraman ซึ่งอันเนี้ยรหัสอะผมไม่มีเพราะว่ามีแค่รหัสของผมนี่แหละมี Green Laser Cameraman นี่แหละเออตัวพกมาด้วย <laughs> ก็ถือว่าสนุกเลยนะ ก็ถ้าใครอยากทำคอนเทนต์พวกแบบ Toilet Tower Defense อีกก็ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวส่วนคลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็และ stream ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ส่วน stream แล้วก็คลิปทุกวันก็ผมย้ายไป intro ไว้แล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับผมไปกันนะครับทุกคนบ๊ายบา ยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนอัปเดตวันวาเลนไทน์ก็อันเนี้ยก็ไปดูย้อนหลังไลฟ์สตรีมได้นะครับผมก็อันเนี้ยแอบ spoil นิดนึงก็ตามนั้นเลยนะครับ